แนะนำกับกล้องแต่เวลาคุยคุยกับผมเนาะโอเคอาจารย์แนะนำตัวเองกันครับ
นะครับ ครับสวัสดีครับ ผมจำป่าบอนครับ
อดีตต่อยมวย
ต่อยมวยครับ
เรื่องราวเป็นยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ต่อยมวยก็ชื่อสามิตรศิษย์กบลชัยแต่ก่อน
ดังไหมดังไหม
คิดว่าระดับภาคใต้ก็ กลางๆไม่ถึงกับดัง
เออไม่ได้เข้ามาเป็นมวยดังในกรุงเทพนะ
เคยมาอยู่ไม่ได้ อยู่ใกล้ปัญยุทธภูมิ
อ๋อทำไมอยู่ไม่ได้ครับหนักเกินเหรอ
อยู่อยู่ชุดชุดหลังสวนชุดไอ้หลังสวนชุดนั้นน่ะ อยู่ไม่ได้มวยใต้แต่ก่อนมันคิดถึงบ้าน
อ๋อ
คิดถึงบ้านนั่นแหละ
ก็เลยอยู่ได้อยู่ได้นานไหมอาจารย์
อยู่ได้สองเดือน
สองเดือนก็กลับไปภาคใต้
กลับกลับภาคใต้
กลับไปยังชกมวยต่อไหม
ชกต่อ
ชื่อเดิมไหมครับชื่ออะไรนะ
ชื่อสามิตรศิษย์กบลชัย
สามมิตรสิทธิ์
ศิษย์กบลชัย
กบล
อ่า
กบลชัย
อ่าครับ
ใช่ไหมครับ
แต่ก่อนไอ้ช่องช่องสิบอ่ะ ช่องสิบ ช่องสิบบาทใหญ่อ่ะแต่ก่อน
ผมทำผมทำแค่ผมทันแค่ช่องสีบางขุนพรหม ช่องสิบน่าจะช่องสิบน่าจะยาวแล้ว
ช่องสิบบาทใหญ่ช่องสิบบาทใหญ่
อ่าฮะแต่ถือว่าการชกมวยของเราเนี่ย ถ้าเทียบกันแล้วไม่โด่งดังเท่ากับการทำมวยถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
ทำมวยมากี่ปีแล้วครับที่เป็นครูมวย
ก็เริ่มเริ่มจากไอ้เลิกชกมวยแล้วนะ
ครับ
เลิกชกมวยก็อายุยี่สิบปี แล้วแล้วก็ทำเวทีมวยให้เขาเช่า
อ่าฮะที่ไหนครับ
ทำ อ่าทำเวทีมวยให้เขาเช่า
ครับ
แล้วเราก็อยากทำให้มันครบวงจร
ครับ
เราต้องทำมวยด้วย
ครับ
อ่า ทำมวย
อ่า ตอนนั้นใช้ชื่อค่ายอะไรครับ
ทำมวย ใช้ใช้ชื่อใกล้โพชลินัน
อ๋อ
ชื่อมวยของลูกสาว
อ๋อลูกสาวต่อยมวย
ไม่ไม่ลูกสาวพอเกิดปุ๊บเราก็มีนักมวยก็ใช้ชื่อโพชลินันเลย แต่ก่อนก็มี ระดับสุดยอดก็มีไอ้เชี่ยวน้อย
ใช้ชื่อชื่อใครครับชื่อลูกสาวเหรอ
ลูกสาวลูกสาว
เป็นตั้งเป็นชื่อค่ายมวย
ครับผม
พอชลินัน
โพชลินัน
อ่าแต่คนแถวนั้นจะรู้กันว่า นี่ของอาจารย์จำป่าบอนเนี่ย
อ่า อ่าใช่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  ก็มีพวกเชี่ยวน้อย
อ๋อ
คงฤทธิ์
ครับ
สายันน้อย
ครับ
ไอ้บัวหลวงจวางดำไอ้พวกนั้นเนี่ยอยู่เป็นรุ่นเป็นรุ่นเป็นรุ่น
ครับ
ไม่ไม่หยุดนะทำมวยมาไม่หยุด ทำตลอด
นับจากวันนั้นถึงวันนี้กี่ปีแล้ว
ไอ้ตอนนั้นก็ยี่สิบปีตอนนี้ก็ห้าห้าสิบหกแล้ว
สามสิบปี
สามสิบปี
ในฐานะครูมวยในวงการ
ครับ
แล้วมีใครอีกบ้างที่ดังๆที่ทำมา
ก็มีสายันสายันน้อย
ครับ
บัวหลวง
ครับ
จวางดำ คงฤทธิ์แชมป์มวยรอบแตงโม
อ่า
สถานคว้ามวยรอบอีซูซุช่องสามวันก่อน
ครับ
ครั้งก่อนสถานคว้า ไอ้ปุ๋ยอะไร
ปุ๋ยชาลีเฟส
จาริเฟตอ่ะ
ครับ
อ่านั่นแหละ
อ่าแล้วชุดหลังจากนั้นมีใครอีกที่ทำมา
ก็มีไอ้ซีอุย
อ่าฮะ
เพชรบ้านไร่
เออ
ทับหลวง ตะปอแก้วตะปอทอง
อ่านี่เป็นชุดหลังๆแล้วแล้วมีอีกไหม
อ่า อันนี้ชุดชุดไม่มีไม่มีแล้ว
เดี๋ยวรอเจนใหม่ขึ้นมา
ไม่หลานทำอยู่ที่บ้าน
อ่า
หลานทำอยู่
อืม
ตอนนี้ปล่อยปล่อยหลานทำอยู่หลานชาย
การทำมวยของอาจารย์นี่คนนอกมองว่าไง ไปจากอาจารย์จำต้องเป็นยังไง
ต้องแข็งแรง
อ่าหนึ่งแล้วนะแล้วยังไงอีก
ต้องแข็งแรง คือสายสู้เลยอะสู้สู้อย่างเดียวไม่ไม่ไม่อื่นไม่ไม่ไม่มีอะไรอื่น
อ่า บน
ก็เชื่อถือเชื่อถือความเชื่อถือ
ว่ามวยมาจากอาจารย์จำนี่สู้แน่
สู้แน่สู้แน่เพราะว่า
ไม่รู้แพ้ชนะเป็นเรื่องของเกมกีฬา
ใช่ใช่อย่างหนึ่งก็อีกอย่างหนึ่งไอ้พ่อแม่นักมวยที่มากวนไม่มี
เด็ดขาดเลยเหรอ
เด็ดขาดนี่นี่นี่ถืออย่างหนึ่งถือถืออย่างเดียวถือถือถืออย่างหนึ่ง
วินัยคือวินัย อ่า
นักมวยพ่อไม่เอาไม้ก็จบตรงที่เอาไม้แล้วก็ไม่ต้องมาอยู่เลยไม่ไม่ไม่ต้องมายุ่งเดี๋ยวไปดูได้วันชก
อืม
ถ้าไม่ไม่ไปดูวันชกได้ก็ดี
อ่า ให้เลือก คนเก่งกับไม่มีวินัยกับคนไม่เก่งแต่มีวินัยเลือกใคร
เลือกเลือกเอาคนคนคนที่ว่านี่ไม่เก่ง
ไม่เก่ง แต่มีวินัย
มีวินัย
อ่า
นี่ไม่ ไอเด็กๆไม่เคยเก่งกันหรอกแต่มันมีวินัย
อ่า
ทุกคนรู้ เวลาซ้อมมันจะรู้เวลาวิ่งมันขี้เกียจวิ่งมันจะรู้เลยว่าจะมันต้องโดนอะไร
แล้วคนขี้เกียจวิ่งต้องโดนอะไรบ้างครับ
อันเนี้ยเอาวันนี้ ขี้เกียจใช่ไหมสมมติว่าซีอุยขี้เกียจใช่ไหมวิ่งใช่ไหมเอาวันนี้มึงใส่เสื้อแขนยาวใส่เสื้อคอปกไปด้วยนะ
ใส่เสื้อคอปกเลย
อ่าแล้วพอไปถึงมึงไม่วิ่งดูดิ
อ่าฮะ
ไม่วิ่งก็มอเตอร์ไซค์มายี่สิบอ่ะ
อ่า
ขี่ขี่ไม่อ่ะดูดูไม่ มอเตอร์ไซค์อ่ะแล้วก็ บื้อยี่สิบเลย
ดึงคอเสื้อไปด้วย
ดึงคอเสื้อไปด้วยนู่นนะจนกว่าจะจบสิบห้ากิโลก็เสร็จ
อ่า ขี้เกียจนักเดี๋ยวกระตุ้นให้
ขี่อ่ากระตุ้นให้นั่นแหละ
อ่า
แต่ไอ้นี่ไอ้ตะเปาแก้วเจอบ่อย
เอามีคนเคยเจอเหรอ
<laughs> ไอ้ตะเปาแก้วเจอบ่อย
อ่า
อ่า
แล้วมีใครเคยโดนอีกครับแบบนี้
ก็เนี่ยไอ้ตะเปาแก้วไอ้ซีอุยอ่ะที่โดนอยู่ไอ้น้องนั้นไม่ไม่โดนเดี๋ยว
ตอนนี้ตอนนี้ยังโดนอยู่ไหม
ไม่แล้วตอนนี้ไม่แล้ว <laughs> โตแล้ว
โตแล้วโตแล้วใช่ไหมครับ
ไอ้ไอ้เรื่องขี้เกียจซ้อมด้วยเนี่ยเวลาอย่างนี้โล่ปงโล่เป้าบอกแล้วใครขี้เกียจซ้อมอ่ะเวลากินข้าวอ่ะต้องใส่นวมด้วย
เอาทำไมอะครับ
เอามันกินยากอ่ะไหนๆมันก็ขี้เกียจแล้วมันไอ้ไอ้ลำบากต่อไปเวลากินก็มันลำบาก
อ๋อใครเคยโดนบ้าง
มัน เราก็ไม่เคยไม่เคยกล้าอย่างนั้นอ่ะ
อ๋อ
ไม่เคยเพราะเพราะ
แต่ก็ดูออกใช่ไหมใครขี้เกียจใครอ้วน
ใช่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  ที่ที่ใกล้แต่ก่อนอ่ะพ่อแม่นักมวยไม่ยุ่งหรอก ไม่เคยยุ่ง
เพราะอาจารย์นี่ระเบียบจัด
อ่าเด็ดขาดเด็ดขาดไม่ไม่เอาไม่เอา
เด็ดขาด แล้วเวลาปล้ำเห็นใส่นวม
ใส่นวม
เนื่องจากอะไร
มัน มันแต่ละค่ายมันไม่เหมือนกัน ไอ้ค่ายของเรามันเป็นประเภทว่าเนี่ยต้องใส่นวมปั้ม ไอ้คนที่ไม่มีรายการก็ช่วยได้
ใส่นวมปล้ำแล้วมัน ส่งผลดีอะไรยังไง
ส่งผลดีตรงที่ว่าเรา มัน เคยชินความเคยชินเดี๋ยวเวลาชกมันจะไม่ลำบาก
ชกจริงเขาใส่นวมมาเนาะ
อ่าใส่นวมอ่า
เอ อก็เลยไม่ได้ปล้ำมือเปล่าเฉพาะคนที่มีรายการนะ
ใช่ใช่ เฉพาะคนมีรายการ
กี่วันก่อนมีรายการให้ใส่นวมปล้ำแล้ว
ก็ประมาณสักยี่สิบวันสิบห้าวันยี่สิบวันนะ
ก็นานเหมือนกันนะอาจารย์นะ
นะครับ
ทำไมต้องถือไม้เรียวตลอดเวลา
<laughs> ขู่ขู่ไว้
อ๋อ
ขู่ไว้
ครูไว้
ขู่อย่างเดียวไม่ตีใครหรอกไม่ตี
เคยเป็นครูไหมตอนอยู่ เป็นครูมวยอย่างเดียว
<laughs> ครูมวยอย่างเดียว
อ๋อ
อยู่อยู่กับมวยอย่างเดียวอ่าเลิกมวย
เป็นคาเป็น character เราเลยไหม
อ่า
ตอนอยู่ใต้ทำอย่างนี้ไหม
ทำเนี้ย
ต้องเป็นไม้อะไรครับ
โดนโดนหมด
ต้องเป็นไม้อะไร
เนี่ยไม้อย่างเนี้ย
ไม้ไผ่ครับ
<laughs> ไม้ไม้อะไรก็ได้ที่ว่าใกล้ๆมือก็เอาทั้งนั้นนะ
อ๋อก็จะถือขู่ไว้ตลอด
ใช่ใช่
อย่าให้หู้เป็นไม้เป็นเครื่องเตือนสติ
ใช่ เด็กมันกลัวเด็กมันกลัว
อ๋อ กี่ปีแล้วครับในวงการมวย ทำมวยประมาณสามสิบต่อยมวยมายี่สามห้าสิบปีได้ไหม
อุ้ย เนี่ย คิดว่าทั้งทั้งชีวิตนี้อยู่กับมวยตลอดเลย
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
เริ่มเริ่มชกมวยตั้งแต่อยู่ชั้นป หก
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ห้าสิบหกแล้ว
ก็คือห้าสิบหกปีเนี่ย ก็ยังไม่จำจำไม่ได้เลยว่าตอนไหนที่ไม่ได้อยู่กับมวย
ก็ไม่รู้ไม่รู้ นาน
เริ่มต่อยตอนกี่ขวบครับ
ก็อยู่ชั้นป หกอายุอายุเท่าไหร่ตอนนั้นไม่รู้
อ๋อปหก
ป หก
ปหกเริ่ม ตอนชกมวยไม่เคยเป็นแชมป์
ไม่ไม่มีไม่มี
แล้วทำมวยเป็นแชมป์มากี่เส้นเคยนับไหม
นับไม่ได้ <laughs> เยอะที่ภาคใต้ก็เยอะอะไรก็เยอะ
เอาในเมืองกรุง
เอาในเมืองกรุงก็มีเนี่ยไอ้ หนึ่งหนุ่มปอเปิ้งหนึ่งอ่ะ
ครับ
ช่องเจ็ด
ครับ
อ่าแล้วก็ไอ้เนี่ยไอ้ ไอ้ สถานกว้างให้เขามา
ครับ
สถานกว้างให้เขามาทำเขาขอมาทำเองไอ้วิชัยราชานนท์ขอมาก็ให้เขาไปอ่านะ
ครับ
แล้วก็ไอ้เชมไอ้ซีอุย
ครับ
ไอ้ซีอุยแล้วก็ไอ้มวยรอบแตงโบไอ้คงฤทธิ์
อ่า
อ่านะ
นี่ที่ทำเป็นแชมป์เป็นแชมป์มา
ใช่ครับ
แล้วก็จะทำต่อไปเรื่อยๆ
แต่ว่าชิงชิงกันหลายครั้งแต่ไม่ไม่ได้ได้ไม่เยอะนะชิงเยอะแต่อย่างบัวหลวงชิงลุมพินีแต่ก่อนนะสังกะสีอะ
อ่า ชิงได้บ้างไม่ได้บ้าง
ตอน ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ พูดถึงเรื่องของ มวยไทยครับในฐานะคนที่เป็นครูมวยคนที่อยู่กับวงการมวยมา ทั้งชีวิตนะ ไม่ใช่ครึ่งค่อนนะผมว่าทั้งชีวิต มวยไทยให้อะไรกับเราบ้าง แล้วมวยไทย คุณค่าของคำว่าเป็นมวยไทยเนี่ย
นี่นี่
อธิบายออกมาหน่อยครับ
นี่นี่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยน้าน้าเป็นคน ประสบการณ์อย่างนั้นผ่านมาดูน้าถ้าไม่ชกมวยนะติดยาไปนานแล้ว
อ้าว
ถามดูดินี่เรื่องจริงเลยนะเรื่องจริงไม่ไม่ใช่เรื่องเรื่องเล่นๆนะข้างๆบ้านก็มียงมียาขายกันเอ๊ะหมดไอเราชกมวยคนเดียวเพื่อนเพื่อนเราเดี๋ยวนี้ตายหมด
อืม
ถามดูมันตายมันแต่ก่อนนะผงขาวอะไรอย่างนั้น เยอะใช่ไหมมัน
ครับ
เป็นองค์เป็นเอกตายหมดช็อกตายเยอะที่เหลือก็เนี่ย
ก็ถือว่าเป็นโชคดี
อ่านั่นนะนี่มวยมวย
ที่เห็นชัดๆเลยนะ
อ่าชัดเลยนั่นเห็นเห็นเลย
อ่า อ่า
อีกอย่างหนึ่งนี่ ถ้าไม่มีมวยก็น้าไม่รู้อยู่ไหนเนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่รู้จักกันด้วย
อืม
<laughs> เออใช่ไหมอ่าเนี่ย
ถ้าไม่มีมวยเด็กเหล่านี้อาจจะไม่ได้ไม่อาจจะติดยาก็ได้ก็ไม่มีใครรู้
อ่าเด็ก ใช่ใช่ไม่ไม่ไม่รู้อะ เนี่ยไม่รู้ยังไงเรียนก็ไม่รู้ถึงไหนมาไหนเนี่ยอันนี้นี่พวกนี้เรียนจบเรียนวิทยาลัยทั้งนั้นนะพวกนี้
เรียนสูงสุดคือใคร
เนี่ยเนี่ยเริ่มเริ่มปีแรกแล้วเนี่ย เนี่ยเริ่มปีแรกแล้วพวกชุดเนี้ย
อ่า
แต่ชุดก่อนๆเราก็ไม่ไม่ไม่คิดอะไรมาก
แล้วสิงห์มาวินนี่กี่ปีแล้วที่เข้ามาทำ
มาอยู่สองปี
สองปี
นี่นี่ย่างครับปีที่สามแล้ว
อ่า
สองปีครึ่งอ่ะ
แล้วก่อนหน้านี้ครับ
ก่อนหน้านี้ก็อยู่ที่บ้าน
ที่ใต้
ที่ใต้
เพิ่งมาอยู่กรุงเทพ
ผมมาช่วยเขามาเนี่ย พอดี หลานมาอยู่ หลานใจแต่ก่อนมันล่อเป้าเองทำเองหมดนักมวย
พี่เข็มพี่เข็มนี่เป็นหลาน
อ่าหลานหลานชาย
อ่า แต่พูดพลิ้วกว่าหลาน
<laughs> หลานชาย
อ่า
อ่า
ได้
อยู่อยู่กับเด็กชอบ ชอบ
เออ
ชอบคนชอบพอดีแล้วก็เสริมเติมแต่งให้มันทุกอย่าง
เออ
อ่า
อีกนิดนึงครับ เพชรบ้านไร่
อ่าครับ
อาวาอาทิตย์นี้มองว่าเป็นยังไงบ้างครับ ลูกที่เอาชนะเขาลูกที่เรามั่นใจ
เพชรบ้านไร่ดูผมดูดูเทปอันนู้นแล้วก็ เขาผ่านกระดูกกระดูกมากกว่าเรา
ครับ
อย่างผ่านในแววเปลวเปล่าอะไรพวกนู้น
อืม
แต่ คำว่ามวยแพ้ชนะกันได้ทั้งนั้น
อ่า
ดูอย่างยกตัวอย่างให้ให้ไม่ไม่ไม่ต้องดูดูอย่างไอ้ตาปอแก้ว
อ่าฮะครับ
กับโลโบ
ครับ
อ่า เขาบอกว่าทุกสำนักสู้กันไม่ได้
แล้วเป็นไงสรุป
สรุปเราก็ชนะเพราะเพราะการฟิตซ้อมอย่าอย่าคิดว่าเด็กมีประสบการณ์ไม่มีประสบการณ์เด็กชุดนี้ไม่มีประสบการณ์
อ่า
เพราะชกกันน้อยๆซ้อมอย่างเดียว
นี่คือสิ่งที่ไปเติมเต็มประสบการณ์ที่น้อยกว่า
ใช่ ใช่ใช่น้อยกว่า
คนอื่น
ครับเนี่ยที่ว่าเรา ชกน้อยแต่เราซ้อมเยอะ ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเด็กรุ่นนี้ ชุด สามสิบห้าเนี่ยซีอุยเพชรบ้านไร่ตะเปาแก้วตะเปาทองอ่ะสามสิบสี่สิบกิโลช่วงก่อนอ่ะ ไม่มีคู่ชกนะ
ๆอ่าฮะ
เนี่ย ไอ้มาชกแถวชุมพงชุมพรเนี่ยนะมา
ครับบ้านผม
อ่ามานั่นแหละเขาเวลาเขาจัด
เอ๊ะถ้าผมจะล้อมกินอาจารย์ไม่ได้
ไอ้
ไม่ได้ใช่ไหม
<laughs> ไม่ได้
อ่า
เนี่ยที่ที่ชุมพรอ่ะแฟนคลับเยอะนะเพราะมาชกทุกปีดูผลไม้อ่ะ พอมวยแชมป์อีสานไปลงก็ปะทะกันเดิมพันข้างละแสนสองแสนแต่ก่อนอ่ะ ชุดเนี้ยต้อนรับมวยอีสาน
อ่า
ไอ้อย่างไอ้พวกไอ้ดินเนื้อทองแต่ก่อนไอ้ดินเนื้อทองอะไรเยอะมัน
ในภาคใต้เนี่ยอาจารย์ทำอยู่ที่จังหวัดอะไรนะครับ
พัทลุง
พัทลุงนี่ครูมวยเยอะไหม
เดี๋ยวนี้ไม่เยอะแล้ว
แล้วในภาคใต้นี่ครูมวยเยอะไหม รู้จักกันหมดไหม
รู้จักหมด
เบอร์ต้นๆมีใครบ้างที่เป็นครูมวย
แต่ก่อนใช่ไหมครับ
อายุอาจารย์
อ๋อรุ่นรุ่นเดียวใช่ไหม
อ่าแล้วยุคนี้ด้วย
อ๋อยุคนี้ด้วย
อ่า
ยุคนี้ด้วยก็น่าจะเป็นเคยอ่า ก็จ่ายุทธกองสืบอะไรเนี่ยจ่า
อ่าอ่านั่นก็ขึ้นชื่อเหมือนกัน
จ่ายุทธอ่า
นั่นก็ทำมวยดี
อ่า
แล้วมีใครอีกครับ
แล้วก็มีใครอีก มีใกล้มวยที่ที่พัทลุงน้อยนะพัทลุงไม่ไม่ค่อยมีหรอกพัทลุงส่วนมากจะเป็น
แต่ถ้าในภาคใต้บอกชื่ออาจารย์จำป่าบอนนี่ทุกคนรู้จักไหม
อ่าลุบลุบกันตังอ่ะนะอ่าเนี่ยอ่าเนี่ยเขารุ่นราวคราวเดียวกันทั้งนั้นนะ
รู้จักลุกกันตังอ่า อ่า
เขารู้จักหมดอ่ะ เขารู้จักตั้งแต่ชุมพรไหม
อ่าฮะ
เออเพราะเพราะไอ้พวกไอ้ซีอุยเป็นบ้านไร่นี่ไม่ได้ชกนะที่หาดใหญ่ที่พัทลุงอ่ะ
อย่างนี้ก็ไปซุ่มกินชาวบ้านไม่ได้แล้วเขารู้จัก
อ่าครับมันมันมันส่วนมากมันจะมาชกแถวชุมพรสุราษฎร์เรื่องเนี้ยเขาจะได้อยู่พวกนี้เยอะตอนเด็กๆ
แล้วเพชรบ้านไร่จะชนะด้วยลูกไหนวันอาทิตย์นี้
เบียด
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 อ่า
<laughs> ดีกาถึงดีกา
ใครมองว่า เขาเก่ากว่าเยอะก็ระวังนะ
ไม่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 ใช่อุปสรรค
หักปากกาเซียนมาแล้ว
เพราะว่ายังไงอ่ะไอเราก็ต้องชกกับตัวเก่าๆทั้งนั้นเพราะเรามันมวยมัน หกเจ็ดสิบครั้ง
ทั้งที่กระดูกไม่ถึงเขา
กระดูกไม่ถึงหรอก
เออ
ทุกตัวที่ชกมา
แต่ซ้อมถึง
แต่ซ้อมถึง
ใครซ้อมไม่ถึงก็นั่นแหละกินข้าวกับนวม
อ่านั่น นั่นแหละ
ครับ
ใครซ้อมไม่ดีก็อย่างนั้นแหละโดนอย่างนั้นแหละ
โอเค
อ่า
ขอบคุณครับ
ครับครับ
วันนั้นก็ไปทำครูมวยผมไปสัมภาษณ์ไม่มีบ้าง
มีเอาชื่อคนสนับสนุนทั้งนั้น
อ๋อแต่คนที่ดูแลจริงเขาจะรู้กันว่าอาจารย์จำป่าบอน
แต่ อ่าแต่มาชุดเนี้ยชุดหลัง เลยต้องใช้ชื่อเองนะ ว่าชุดก่อนก่อนมา
ชุดหลังให้ชื่อเองให้ชื่ออะไรบ้างชุดหลังที่ใช้ชื่อเอง
อ่า ไอ้ที่อันนี้ก็พวกไอ้ซีวีพวกเนี้ยใช้ชื่อจำป่าบอนะแต่ก่อนก็มีไอ้คงฤทธิ์สิทธิ์ผู้ปันถึงแชมป์มวยรอบแตงโบเอ็มสิบหกช่องสาม
เออ เออ